The Marvels เนี่ยครับก็จะถือว่าเป็นเอ่อภาพยนตร์ของจักรวาล Marvel เป็นภาพยนตร์ภาคต่อของ กัปตัน Marvel หรือ Miss Marvel แล้วก็ WandaVision นะครับ ส่วน Secret Invasion นี่ไม่อยากนับได้ไหมอะ <laughs> ก็ ใครที่สงสัยว่า ถ้า ไม่ได้ดูไอ้เรื่องที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้เนี่ย จะดู The Marvels รู้เรื่องไหม คือสำหรับผมอ่ะมันก็มองว่าอ่ะมันถ้าไม่ดูก็ มันก็ไม่เสียหายอ่ะเพราะว่ามันก็แบบอ่ะมีการกล่าวถึงเอ่อเรื่องราวก่อนหน้านั้นนะครับของอ่ากัปตัน Marvel หรือจะเป็น อ่ามิส Marvel นะหรือจะเป็นวันด้าวิชั่นอ่ะก็จะมีการกล่าวถึงในเรื่องอ่ะก็คือแบบใครอยากจะดูภาคนี้ก็ดูได้ แต่เอาจริงนะถ้าไม่ได้ดูไอ้สิ่งที่ผมพูดมาเมื่อกี้ มันก็จะไม่ได้อินหรือบางทีอ่ะอาจจะแบบงงว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้นี่มัน เป็นมายังไงคืออะไรนู่นนี่นั่นอ่ะเออมันจะจะแบบงงด้วยอะไรประมาณเนี้ยก็ ก็ก็แนะนำอยู่ดีอ่ะให้ให้ให้ไปดูเรื่องกัปตัน Marvel มาก่อนหรือจะเป็นมิส Marvel อ่ะแล้วก็วันด้าวิชั่นอ่ะก็ ไปดูมาก่อนก็ได้ อ่ะแต่ถ้าไม่อยากเสียเวลาก็นั่นแหละครับก็คือไปดู The Marvels ได้เลย ส่วน ตัว ตัวหนังเรื่องเนี้ย คือยอมรับตามตรงว่ามันไม่ค่อย มีอะไรที่มันแบบน่าดึงดูดใจยกเว้นเรื่องแมวน่ะอ่ะอย่างเช่นน้องกูสแล้วก็น้องแบบลูกแมวงิ้วๆอย่างนั้นอ่ะเออมันเป็นสิ่งเดียวที่ผมผมผมรู้สึกว่าเออมันก็น่าสนใจนะ นอกนั้นนี่คือโอ้โหดูจากตัวอย่างนี่คือรู้มาไกลว่า มันก็คือหนัง หนัง Marvel แบบสุดสำเร็จแบบเดิมๆอย่างนั้นอ่ะเออ แล้วบวกกับว่างาน Marvel ช่วงหลังๆนะหลัง Endgame น่ะ มันก็มีเดี๋ยวดีเดี๋ยวแย่แต่ช่วงหลังมันจะแบบมีแย่ซะส่วนใหญ่ยกเว้น Guardians of the Galaxy สาม หรือจะเป็น Loki ซีซั่นสองที่กำลังฉายอ่ะอันนั้นคือดีนอกนั้นนี่คือแบบห่วยแตกไปเลยนะเว้ยมันก็เลยทำให้คนก็แบบไม่ได้คาดหวังว่า The Marvels น่ะมันจะดีเท่ากับเรื่องอื่นไหมก็เลยแบบโอ้โหกระแสเงียบมากมันก็แบบกังวลว่า หนังมันจะออกมาดีหรือวะ แต่เมื่อผมไปดูมาแล้วเนี่ย คือ อย่างหนึ่งที่ผมบอกเลยว่ามันก็สูตรสำเร็จจริงๆ <laughs> มันก็คือเป็นหนังฮีโร่ที่ต้องมาปราบวายร้ายเพียงเพื่อจะแบบต้องการจะทำลายล้างโลกอ่ะเพื่อเป็นผลประโยชน์ของไอ้ตัวร้ายประมาณเนี้ย อ่ะมันก็ไม่มีอะไรอ่ะมันก็คือ เป็นหนังสูตรสำเร็จหนังฮีโร่ทั่วไปเลยแล้วก็มันก็ให้อารมณ์เหมือนแบบ หนังแนวแบบ รถไฟเหาะอ่ะตามที่มาร์ติน สกอร์เซซีเคยพูดไว้แบบนี้เป๊ะๆเลยก็คือแบบดูได้แบบสนุกสนุก enjoy ไปเรื่อยๆประมาณนี้ คือมันก็แบบไม่ได้ตื่นเต้นอ่ะแต่แค่ดูให้มันรู้สึกเพลินๆรู้สึกแบบเออมันก็แบบสนุกสนุกเฮฮาอ่ะตามสไตล์ Marvel แบบอย่างนั้นอ่ะนะ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ย ผมให้เลยว่า The Marvels ภาคเนี้ย ดีกว่ากัปตัน Marvel ภาคแรกนะ ตรงที่ว่าอ่าด้วยความที่หนังมันสุดสำเร็จก็จริง แต่มันรู้สึกว่ามัน enjoy มันให้ความ entertain กว่า มากๆนะครับ อ่ะอย่างภาคแรกเนี่ยมันก็แบบเดินเรื่องเส้นตรงอาจจะมีหักมุมนิดนึง แต่นอกนั้นก็ดูจืดชืดไปซะหมดนะครับ มันไม่มีแบบลูกเล่นไม่มี entertain ให้กับคนเราได้ดูแล้วมันรู้สึกว่า ว้าวโหมันสนุกจังเลย แต่ The Marvels เนี่ยก็รู้สึกว่า อืม มันให้แง่แก่ความบันเทิงสำหรับคนดูอย่างเราเนี่ย ผมก็เลยแบบเออรู้สึกว่า เออ ก็ enjoy ดีนะ มันก็สนุกมันดี แล้วก็มีมุกตลกขำขันที่แบบรู้สึกว่า เออ มันก็ขำได้จริงอะนะ ไอ้เรื่องฉากการต่อสู้นู่นนี่นั่นอะเออ มันก็แบบ มันก็ดูสนุกกว่า ภาคแรกนิดนึงอ่ะแต่มันก็คือมันตามมาตรฐานของหนัง Marvel นะครับ ส่วน ทั้งสามตัวละครหลักของเรื่องเนี่ย คือถามว่ามันจืดไหม มันก็ไม่สักทีเดียว ไล่ตั้งแต่แคโรลแดนเวอร์สเนี่ยจาก ภาคแรกที่มันดูแล้วมันรู้สึกแบบนางเอกที่ก็เฉยๆ มาภาคนี้นางก็แบบเออดูมีเสน่ห์ขึ้นกว่าภาคแรกหน่อยนึงอ่ะแต่มันก็แบบไม่ได้รู้สึกว้าวอะไรแค่นั้นอ่ะก็นางก็แค่แบบโชว์พลังเอ่อพลัง binary หรือพลังแบบ cosmic ยิงกันตุ้มตามตุ้มตามเงี้ย แต่มันก็แบบไม่ได้โชว์ความเป็น power ความแข็งแกร่งของนางแบบอะไรมากเหมือนกัน มันก็เหมือนกับภาคแรกอะแต่แค่แบบนางอะมันก็แบบซีนแบบปกติอะซีนที่มันต้องเจอกับอีกสองคนที่เหลือ หรือจะเป็นซีนอย่างอื่นเนี่ย คือมันก็แบบว่าเออ มันก็ดูดีขึ้นกว่านิดนึงนะ แต่ก็โดยรวมคือมันก็ยังแบบพอดูได้นะครับ ส่วนคนต่อมาก็คือโมนิก้าแรมโบ โมนิก้านี่ก็ถือว่าเออเด่นจาก WandaVision ไปเยอะพอสมควร เนื่องด้วยว่าเป็นตัวหลักด้วย อ่า มันไม่ใช่แบบตัวสมทบเหมือน ของ WandaVision นะ นางก็เลยอ่ามีความเป็นเกลี่ยบทให้กับอีกสองตัวละครที่เหลือได้อย่างลงตัวเหมือนกัน อ่านางก็เลยแบบมีบทเด่น มีบทที่แบบว่ามันไม่แย่งซีนมากจนเกินไปนะครับ ส่วนบทของกามาลาข่านนะครับในบทมิสมาเวลเนี่ย คือสำหรับผมว่า มันก็อารมณ์คล้ายๆกับบทของสไปเดอร์แมนในเวอร์ชันทอมฮอลแลนด์อ่ะ มันก็คืออารมณ์แบบเด็กมัธยมปลายที่อารมณ์ค่อนข้าง wannabe นิดนึงอ่ะ แต่ มันก็แบบไม่ได้รำคาญเท่ากับบทของสไปเดอร์แมนอย่างนั้นนะเนาะ ไอ้นั้นก็คือแบบโอ้โหข้างไข่เกินนู่นนี่นั่นแบบโวยวายแต่อันนี้คือแบบมันไม่ได้ขนาดนั้นไง เออคือบทของกามาลาข่านมันก็ยังแบบก็ยังดูน่าติดตามอยู่ดี อ่ะมันยังแบบดูมีเสน่ห์เป็นของตัวเอง มันดูแบบมีความเคนขี้เล่นเงี้ย พอมีความเป็นขี้เล่นเนี่ย มันก็อารมณ์เหมือนแบบเออ มันก็ทำให้ตัวหนังอ่ะมันก็มีความสนุกของมันได้บ้างประมาณนี้นะ แล้วก็ตามสไตล์ของตัวกามาลาขานก็จะคล้ายๆกับในซีรีส์เอ่อมิส Marvel แบบเป๊ะๆเลยนะครับมันก็มีความเป็นสีสันอะไรของนางนี่แหละมันทำให้ The Marvels เนี่ย ก็ได้เติมเต็มนะครับความมีอารมณ์ขันอ่าความแบบโป๊ะปาตามฉบับ Marvel นะครับมันไม่ได้จืดชืดเหมือนกับ เอ่อกัปตัน Marvel ภาคแรกเลยนะครับผมอ่ะ มันทำให้แบบว่าทั้งสามตัวละครเนี่ย ด้วยแบบอารมณ์ character ที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันนะครับแต่ก็สามารถ เอ่อเกลี่ยบทแล้วก็ เข้าขาเคมีกันได้แบบว่า สุดยอดเหมือนกันนะครับ แต่ใดๆอ่ะมันก็มีข้อเสียซึ่งเรื่องนี้ก็มีข้อเสียแบบประมาณ สองสาม ข้อแบบใหญ่ๆเลยนะ ใหญ่มากด้วย เริ่มจากเรื่องแรกเลยนะครับก็คือว่า บางอารมณ์ของเรื่องอ่ะ คือควรที่จะแบบว่า มันมันดึงดึงอารมณ์ให้มันมากกว่านี้เช่น part ความเศร้าเนี่ยกลับไม่เศร้าเลยนะครับในช่วงสุดท้ายของเรื่อง คือแบบเออบางซีนนี่คือควรจะแบบ ทำออกมาได้ดีกว่านี้แต่กลับทำออกมาได้แบบว่าเออ เฉยๆมากเฉยซะแบบว่าอือหือ มันควรจะแบบหนักแน่นกว่านี้เหมือนกับการเดียนภาคสามอ่ะอันนั้นน่ะคือฉากเศร้าฉากแบบซึ้งอะไรนั่นอ่ะเขาทำได้ถึงกว่ามากอ่ะทำได้แบบว่าโอ้โห ครบรสกว่าอันนี้มันแบบอือหือ ไอฉากที่ควรจะร้องมันก็เสิร์ฟแบบอืมก็เอาตามนั้นนะมันก็เลยแบบรู้สึกเฉยอ่ะเฉยมากอ่ะคืออยากจะให้แบบปรับปรุงอารมณ์ด้านนี้ให้มากที่สุดอ่ะเออมันไม่ใช่แค่แบบอารมณ์แบบขำขันอารมณ์แบบว่ารถไฟเหาะของมาเป็นอย่างเดียวกูอยากให้มันได้อารมณ์แบบซีที่มันรู้สึกเศร้าจริงๆอ่ะแต่เขากลับทำออกมาได้แบบว่าโอ้โห เรียบมากเรียบซะจนแบบว่าเออมึงก็แบบจะทำอะไรของแม่งก็ทำเหอะไอสัตว์กูไม่เศร้าแล้วนะครับ แล้วก็ข้ออีกข้อที่แบบโอ้โหรู้สึกว่ากูแบบไม่โอเคอย่างแรงก็คือว่าตัวร้ายของเรื่อง คือตัวร้ายของเรื่องอะถ้าให้ผมแบบดูโครงเรื่องของมันนะ น่าจะควรมีมิติที่มันหนักแน่นกว่านี้เว้ยเช่นแบบเออบ้านเกิดของนางอย่างแบบเผ่าครีเงี้ย คืออ่ะก็โดนอะไรนะตัวเอกอย่างแครอนเดนเวอร์สเนี่ยก็ได้ทำลายไปนู่นนี่นั่นอ่ะตามภาษา เอ่อนางเอกกับตัวร้ายประมาณเนี้ย คือปกติเนี่ยนางต้องแค้นแครอนเดนเวอร์สมากกว่านี้และนางอ่ะต้องมีความแบบความที่แบบน่าเห็นใจมากกว่านี้เว้ยแต่ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะการแสดงหรือเป็นเพราะบทหรือยังไงอ่ะ คือมันไม่มีอารมณ์ที่จะแบบเห็นใจนางได้เลยเว้ยหรือมันไม่มีอารมณ์ที่แบบว่ามันแบบเอาใจช่วยอ่ะ มันไม่เหมือนกับธานอสเนาะที่อันนั้นมันมันเป็นอีเวนต์ระดับใหญ่อ่ะอันนั้นมันก็ต้องแบบ เข้าถึงตัวละครให้มากที่สุดแต่นี่คือกับแบนแบบโอ้โหแบนอย่างกับกระดานอ่ะไอสัตว์มันไม่แทบไม่มีมิติความเป็นตัวร้ายอ่ะมันก็อารมณ์แบบตัวร้ายที่แค่แค้นอารมณ์ตัวร้ายที่แค่แบบว่าเออได้รับพลังครอบครองมาอ่าหวังที่จะแก้แค้นแค่นี้ไอเหี้ย มันเป็นวายร้ายแบบทั่วไปเลยอะทั่วไปที่แบบว่าโอ้โหนอกจากจะแบบแค่แค่โชว์พลังนิดหน่อยไม่พอนะไอสัตว์ยังเสือกแบบจบไม่สวยเอาง่ายๆอะแต่แค่ไม่บอกว่า ทำไมถึงจบไม่สวย แต่มันรู้สึกว่าบทมันไม่มีเชี่ยอะไรเลยอะทั้งๆที่ควรจะแบบใส่ความแบบว่าน่าเกรงขามกว่านี้น่าสงสารกว่านี้น่าเห็นใจกว่านี้อ่ะเออ แล้วก็ข้อสามใหญ่ๆเลยอันนี้มีรู้เกี่ยวไหม คือบทพาร์คซอจุนควรจะหมักมากกว่านี้เว้ย เรามาเห็น costume ของพาร์คซอจุนน่ะจากในทั้งตัวอย่างแล้วก็แบบโปรโมทน่ะไอสัตว์มึงโดนแกงแน่ๆไอ้เหี้ย แต่ พอมาอยู่ในหนังจริงๆนะ รู้สึกว่าเออมันก็มีความเท่ของมันนะเว้ยพาร์คซอจุนไม่ได้มาเล่นๆนะพูดถึงอ่ะนางก็มีการแบบโชว์การต่อสู้นู่นนี่นั่นเออโชว์ความเท่ของพี่พาร์คซอจุนอ่ะ แต่ก็จะมีบางซีนที่มันรู้สึกว่ามันก็แบบ <laughs> มันก็ตลกอ่ะมันก็ดูโป๊ะป๊ะแบบตลกหน้าตายอะไรของเขานี่แหละ <laughs> เออเราดูแล้วมันก็รู้สึกแบบมันก็ฮาดีนะอ่ะประมาณเนี้ยแต่ข้อเสียคือมึงออกน้อยชิบหาย น้อยซะแบบว่าเออมึงไม่ต้องมีเขาอยู่ในบทก็ได้อ่ะ <laughs> ไม่รู้จะใส่มาทำไมอ่ะคือมึงไม่ต้องมีก็ได้ในเรื่องอ่ะไอ้สัสเฮ้ย แต่อันนี้มันอาจจะแบบ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวอาจจะแบบไม่ได้ใหญ่มาก แต่อีกข้อหนึ่งที่กูพูดเลยว่าไอ้สัตว์ หนักอะหนักจริง ก็คือ การตัดต่อและก็ ซี จี ของเรื่อง ไอ้การตัดต่อมันไม่เท่าไหร่หรอกแต่บางทีอ่ะบางฉากอ่ะมันตัดดูห้วนเกินไปอ่ะแบบ กูปรับอารมณ์แทบไม่ทันอ่ะ เรื่องการตัดต่อนี่ก็คือมีมีผลสำคัญเหมือนกันนะต่อเนื้อเรื่องนะถ้ามึงตัดซีนที่กูกำลังจะแบบว่าเออกำลังอินอ้าวแล้วก็ไปตัดที่อย่างอื่นปุ๊บ แม่งไม่ได้เลย แต่มันก็แบบมัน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 ไม่ได้เยอะมากเนาะ แต่ ซี จี หลายจุดเลยที่กูพูดอ่ะ แม่งเผาอีกแล้ว มึงเผาอีกแล้ว คือกูเข้าใจได้นะว่า Marvel มันมีปัญหาเรื่อง ซี จี มานานมากตั้งแต่ โอ้โหโคตรเยอะไอสัตว์แม่งยาวเป็นหางว่าวเลยมึงให้ไล่เรียงดูนี่คือแบบ อ่าถ้าให้เอาปีนี้นะ ถ้าให้เอาปีนี้นี่คือแม่งแม่งสามเรื่องแล้วอะตั้งแต่ Ant-Man ภาคสามอะไอสัตว์บางฉากนี่คือรอยเหี้ยๆโดยเฉพาะไอโมด็อกเนี่ยรอยสัตว์ แต่ว่า Secret Invasion เนี่ยกูก็ไม่อยากจะพูด แต่ อ่าอ่ากูแค่ insert ภาพอะมึงก็น่าจะรู้แล้วเนาะอ่านั่นแหละกูไม่อยากจะพูดถึงอีก แล้วก็ยังมาเรื่อง The Marvels อีก แต่ใดๆคือ The Marvels เนี่ยเท่าที่ผมดูนะ มันรอยไม่ได้เยอะเท่ากับไอ้สองเรื่องที่ผมพูดมาเลยนะครับไอ้เคี้ยนั่นอ่ะไอ้ Secret Invasion แม่งรอยเยอะกว่าแล้วแบบรอยน่าเกลียดแต่เนี่ยมันก็แบบแบบมันก็รอยก็จริงอ่ะแต่มันรอยแบบว่าเออ ไม่ได้รอยน่าเกลียดขนาดนั้นอ่ะเออแต่ว่าแบบมันยังพอดูได้อ่ะมันก็คือเป็นเป็นตามสไตล์ของหนัง Marvel ไปแล้วอ่ะ <laughs> นั่นแหละไม่รู้จะพูดยังไงเกี่ยวกับ ซี จี แล้วอ่ะไอ้เหี้ย แต่แต่บางบางซีนก็แบบสวยจริงอ่ะก็สวยก็ตามมาตรฐาน Marvel นะอ่ะแต่ด้วยความที่แบบมึงงบตั้งสองร้อยกว่าล้านอ่ะเกือบสามร้อยล้านแล้วนะมึงควรจะทำ ซี จี ให้มากกว่านี้ เพราะว่า ถ้าจำไม่ผิดคือ The Marvels เนี่ยเคยมีกำหนดฉายช่วงกรกฎานะสองพันยี่สิบสามอ่ะก่อนที่จะถูกโยกไปฉาย ช่วงประมาณแบบพฤศจิกาสองพันยี่สิบสามอ่ะโอ้โห มันยังพอมีเวลาให้แบบว่าแก้ ซี จี แก้นู่นนี่นั่นได้อ่ะแต่มึงก็ยังทำ ซี จี ได้แบบว่าโอ้โหก็ก็ยังลอยเหมือนเดิมอืมอ่ะพอผมได้พูดถึง ตัวหนังโดยรวมผมจะขอพูดถึงเอ่อ end credit ซะหน่อย คือ mid end credit เนี่ยมีแค่ตัวเดียวก็คือมันจะอยู่ระหว่างกึ่งกลางเนาะของ end credit นี่แหละอ่ะ ตอนแรกเนี่ย end credit อ่ะผมก็แบบ อาจจะมีอะไรที่มันมีเซอร์ไพรส์บ้างอย่างเช่นอ่ะ Ant-Man สามอาจจะมีเซอร์ไพรส์เรื่องแคงหรืออาจจะเรื่องของโลกีนู่นนี่นั่นเนาะ ส่วน The Marvels เนี่ยเหี้ยโคตร peak peak แบบโห พ่อมึงเหอะ <laughs> มันไม่ไม่นึกว่ามันจะมาใน way นี้ได้อ่ะคือมันไม่นึกมากอ่ะคือแบบพอมาเห็นจริงๆนี่คือแบบเชี่ยเอาจริงเหรอ โอ้โหมันอารมณ์เหมือนตอนที่กูดู end credit ของหรือดูแบบช่วงสุดท้ายของหนัง Transformer ภาคล่าสุดที่กูไปดูอ่ะคือกูมันอารมณ์แบบนั้นเว้ยอ่ะซึ่งคือถ้าถ้าใครที่อยากจะไปรู้เองก็ไปดูในโรงได้ แต่จุดเนี้ยจะเป็นจุดที่ผม spoil นะครับผมถ้าใครที่ไม่อยากฟังคือมึงปิดคลิปได้เลยหรือจะไปข้ามตอนที่ผมสรุปทั้งหมดนะครับ คือ Mid End Credit peak ตรงที่ว่า มึงเล่นประเด็นเกี่ยวกับ X-Men อีกแล้วแล้วมึงเล่นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของ Multiverse ซึ่ง จริงๆแล้วว่า The Marvel ทั้งเรื่องน่ะไอ้เหี้ยมันแบบโห มันห่างไกลจากจุด Multiverse มากเลยนะเว้ยคือ The Marvels น่ะเท่าที่ดูแบบทั้งตัวอย่างแล้วก็แบบตัวตัวหนังจริงๆนะ มันก็เกี่ยวกับเรื่องของพลัง cosmic เรื่องของการเปิดประตูหรือหรือแบบ เรื่องของในจักรวาลหลักแค่นี้เออมันไม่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 พูดถึงเรื่องของไอ้นี่เลยอ่ะไม่พูดถึงเรื่องของ Multiverse เลยครับผมอ่ะแต่พอมาตอนท้ายอ่ะพอมาแบบเกี่ยวกับการเปิดมิติของจักรวาลคู่ขนานปุ๊บตอนแรกก็แบบเออนางยังไม่ตายหรอกอาจจะแบบไปอยู่ที่ไหนสักที่นึงอ่ะแต่พอมา mid end credit ไอสัตว์ X-Men โผล่มาตัวแรกก็คือว่าเรื่องของ ไอสัตว์ The Beast จาก X-Men น่ะอ่าถ้าใครที่ไม่รู้จัก The Beast เนี่ยลองไปดู X-Men ภาค The Last Stand ก็ได้ อันนั้นจะเป็น The Beast เวอร์ชันแบบดั้งเดิมนะไม่ใช่ The Beast เวอร์ชันเอ่อ X-Men ภาค First Class อย่างนั้นเนาะมันเป็นเวอร์ชันดั้งเดิมที่แบบแม่งยุค gen แรกเลยอะ ไอ้เหี้ยคือมึงเอาตัวละครเก่ากลับมาด้วยอะมันเป็นอะไรที่แบบว่าเออมันเหนือความคาดหมายเกิน ซึ่งทำไมที่ผมรู้สึกว่ามันยังอึ้งอยู่นะ ทั้งๆที่แบบว่า Marvel เนี่ยก็ได้เล่นประเด็นเกี่ยวกับ X-Men เวอร์ชันแบบเวอร์ชันแรกๆไปแล้วอะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนคือว่า ใน Doctor Strange in the Multiverse of Madness นะครับผมคือว่าตอนที่เขาใส่ ชาลเซเวีย แบบเวอร์ชันดั้งเดิมอะเข้ามาในเนื้อเรื่องอะทำไมตอนนั้นผมก็ยังรู้สึกว้าวก็จริงแต่แบบมันไม่ได้แบบว่าถึงกับเหวอแดกอย่างนั้นเนาะ เป็นเพราะว่าช่วงนั้นอ่ะเขาก็แอบโปรโมทแบบนิดนิดนึงอ่ะในตัวอย่างมาแล้วไงแล้วคนก็มันเดาได้ไงว่าแบบเฮ้ย เนี่ยแหละคือชาลเซเวียแล้วพอเรามาดูในหนังจริงเออมันก็ชาลเซเวียนี่หว่ามันก็โผล่มาจริงด้วยอ่ะมันก็ได้ความรู้สึกแบบว้าว fan service แต่มันก็ไม่ได้แบบว่าหูพระเจ้าอย่างนั้นนะ แล้วก็ต่อมาคือ ในเดดพูลภาคสามที่จะนำตัวละครเก่าอย่างเช่นเอ่อ The Wolverine กลับมาอ่ะมันก็มาตั้งแต่ภาพโปรโมทแล้วมันก็แบบ มาตั้งแต่การประกาศว่าเออฮิวจ์แจ็คแมนจะกลับมามันก็เลยรู้สึกแบบว่าเออมันก็แบบไม่ได้ peak แต่กับ The Marvels เนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของ The X-Men แม้แต่น้อยเลยหรือจะเป็นเรื่องของ Multiverse ก็ไม่ได้แบบ มีการเกริ่นหรือโปรโมทอะไรแบบนี้เลยแม้แต่น้อยนะครับพอมาดูใน End Credit ปุ๊บเฮ้ย มาได้ไงวะไอ้เชี่ยมึงโยงไม่ได้ไงอ่ะ <laughs> แล้วเสือกโยงได้แบบ ลงตัวด้วยนะไอ้เหี้ยเอ้ยกูยังงงอยู่เลยว่าแบบเดี๋ยวนะคือพลังของ cosmic มึงสามารถแบบเปิดไปยังจักรวาลคู่ขนานได้ขนาดนั้นเลยเหรอนั่นแหละมันถึงเป็นเรื่องที่แบบว่ามันอึ้งอ่ะและที่กูยังแบบลุ้นกว่าคืออะไรรู้ป่ะ แม่ของโมนิก้าแรมโบอ่ะไอสัตว์ กูยังคิดว่าเป็นมิสทีคปลอมตัวมาหรือเปล่าวะแต่สรุปคืออาจจะไม่ก็ได้อาจจะคิดว่าแบบ เป็นอะไรอ่ะเป็น มาเรียแรมโบอ่ะที่เป็นอีกจักรวาลคู่ขนานอีกอีกทีนึงก็ได้อ่ะอาจจะแบบไม่ใช่มิสทีคแต่นางแค่มาทำงานให้กับเอ่อ X-Men อะไรพวกนี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันหรือนางอาจจะเป็นเอ่อมนุษย์กลายพันธุ์คล้ายๆกับ โมนิก้าแรมโบหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะโมนิก้าแรมโบอ่ะอย่าลืมว่านางได้พลังมาจาก The Hex หรือพลังในการเปลี่ยนแปลงความจริงของวานด้าแม็กซิมอฟนะครับคือมันก็มีโอกาสนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ ที่โมนิก้าแรมโบจะเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ที่ไปกระตุ้นยีนทำให้นางอ่ะมีพลังพิเศษแบบเหมือนเป็นพลัง cosmic ประมาณนี้เนาะอ่ะ นางก็เลยแบบ สามารถโยงไปกับกลุ่ม X-Men ได้นะครับแล้วก็แบบแม่ของโมนิก้าแรมโบหรือมาเรียเนี่ยก็อาจจะมีพลัง X-Men แต่แค่แบบว่าในจักรวาลหลักอ่ะนางไม่มีพลังแต่ในจักรวาลคู่ขนานอ่ะนะพลังของนางอาจจะตื่นขึ้นนะครับอาจจะแบบเป็นกัปตัน Marvel ในจักรวาลของ X-Men เวอร์ชันนั้นก็เป็นได้ นั่นแหละมันก็ถึงต้องรอดูต่อไปว่า โมนิก้าแรมโบกลุ่ม X-Men ในจักรวาลคู่ขนานที่เจอกันแล้วอ่ะ มันจะไปต่อยอดในเรื่องของ Avengers ภาค The Kang Dynasty แล้วก็ Secret War หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจแต่อาจจะแบบโยงไปถึงตรงนั้นเลยก็ได้นะครับ แต่ที่แน่ๆคือโมนิก้า แรมโบนะครับ Welcome to the Multiverse แน่นอนนะครับ แล้วก็ Welcome to the X-Men แน่นอนนะครับผม อ่ะ ก็สรุปไปแล้วกันนะครับว่า The Marvels เนี่ยก็ถือว่าเป็น หนัง Marvel อีกเรื่องนึงที่มาแนวแบบรถไฟเหาะแนวแบบดูเพลินๆดูสนุกแบบ ใส่ความเป็น entertain ให้กับคนดูได้มากกว่าภาคแรกเสียอีกนะครับรวมไปถึงสามตัวละครที่ผมมองว่าอ่ะมันก็รู้สึกว่ามีเสน่ห์มีความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็มีความแบบว่า เข้ากับเคมีของทั้งสามตัวได้อย่างแบบว่าสุดยอดเหมือนกันนะครับผมแต่ใดๆคือไม่ชอบตรงที่ การใส่อารมณ์ที่ดูจืดชืดแล้วก็ ตัวร้ายที่ดูแบนราบทั้งๆที่ควรจะใส่ความมีมิติมากกว่านี้นะครับผมเรื่องนี้ก็ให้ประมาณเจ็ดเต็มสิบนะครับผมอ่ะซึ่งถ้าใครอยากดูก็ สามารถลองไปดูได้ในโรงภาพยนตร์ตอนนี้นะครับแล้วบอกเลยว่า ถ้าใครเป็น ทาสแมวนะครับผม ไม่ควรพลาดเพราะว่าถ้าใครชอบน้องแมวแล้วไปดูเรื่องนี้บอกเลยว่าฟินตาแตกเพราะน้องแมวมาเยอะมากแล้วก็แบบน่ารักทุกๆตัวด้วยนะครับผมอ่ะ ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปความรู้สึกหลังดูเรื่อง The Marvels นะครับผมถ้าใครชอบใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมได้ด้วยนะครับช่วงนี้ก็จะปรับนานๆทำคลิปหน่อยเพราะว่า เอ่องานเยอะจริงๆนะงานประจำหลักของผมเยอะมากนะครับผมโอ้โหทำให้ พลาดรีวิวไปหลายเรื่องอยู่เหมือนกันเช่นเพื่อนไม่สนิทเนี่ย Red Life เนี่ยหรือจะเป็น Attack on Titan ที่เพิ่งจบไปก็ ไม่ค่อยมีเวลาทำแต่กับ The Marvels เนี่ยก็ต้องแบบหาเวลามารีวิวให้ได้เพราะว่า เป็นเพราะ end credit ของมันนี่แหละ <laughs> นั่นแหละอ่ะก็ จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ถ้าใครมีความคิดเห็นอื่นๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ก็ลาแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีบ๊ายบาย